อาสวะสิ้นไปเพราะการกำจัดสมารัมภะและอวิชชา วัปปะ ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คืออาสวะทั้งหลายเหล่าใดเกิดขึ้นเพราะกายสมารัมภะ คือตัณหาปารภการกระทำกรรมทางกายเป็นปัจจัย เป็นเครื่องทำความคับแค้นเร่าร้อน เมื่อบุคคลเว้นขาดแล้วจากกายสมารัมภะ อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำความคับแค้นเร่าร้อนเหล่านั้นย่อมไม่มี บุคคลนั้นย่อมไม่กระทำซึ่งกรรมใหม่ด้วย และย่อมถูกต้องซึ่งกรรมเก่าแล้วกระทำให้สิ้นไปด้วย หลักธรรมปฏิปทาอันไม่รู้จักเก่านี้เป็นธรรมอันผู้ปฏิบัติพึงเห็นเอง ไม่ขึ้นอยู่กับเวลาควรเรียกกันมาดูพึงน้อมเข้ามาในตน เป็นธรรมที่ผู้รู้ทั้งหลายพึงรู้ได้เฉพาะตน วัปปะ อาสวะทั้งหลายอันเป็นไปเพื่อทุกขเวทนาจะพึงไหลไปตามบุรุษในกาลต่อไปเบื้องหน้าเนื่องมาแต่ฐานะใดเป็นเหตุ ท่านเห็นซึ่งฐานะนั้นหรือไม่ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า วัปปะ ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คืออาสวะทั้งหลายเหล่าใดเกิดขึ้นเพราะวจีสมารัมภะ คือตัณหาปารภการกระทำทางวาจาเป็นปัจจัย เป็นเครื่องทำความคับแค้นเร่าร้อน เมื่อบุคคลเว้นขาดแล้วจากวจีสมารัมภะ อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำความคับแค้นเร่าร้อนเหล่านั้นย่อมไม่มี บุคคลนั้นย่อมไม่กระทำซึ่งกรรมใหม่ด้วย และย่อมถูกต้องซึ่งกรรมเก่าแล้วกระทำให้สิ้นไปด้วย หลักธรรมปฏิปทาอันไม่รู้จักเก่านี้เป็นธรรมอันผู้ปฏิบัติพึงเห็นได้เอง ไม่ขึ้นอยู่กับเวลาควรเรียกกันมาดู พึงน้อมเข้ามาในตน เป็นธรรมที่ผู้รู้ทั้งหลายพึงรู้ได้เฉพาะตน วัปปะ อาสวะทั้งหลายอันเป็นไปเพื่อทุกขเวทนาจะพึงไหลไปตามบุรุษในกาลต่อไปเบื้องหน้า เนื่องมาแต่ฐานะใดเป็นเหตุ ท่านเห็นซึ่งฐานะนั้นหรือไม่ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า วัปปะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร คืออาสวะทั้งหลายเหล่าใดเกิดขึ้นเพราะมโนสมารัมภะ คือตัณหาปารภการกระทำกรรมทางใจเป็นปัจจัย เป็นเครื่องทำความคับแค้นเร่าร้อน เมื่อบุคคลเว้นขาดแล้วจากมโนสมารัมภะ อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำความคับแค้นเร่าร้อนเหล่านั้นย่อมไม่มี บุคคลนั้นย่อมไม่กระทำซึ่งกรรมใหม่ด้วย และย่อมถูกต้องซึ่งกรรมเก่าแล้วกระทำให้สิ้นไปด้วย หลักธรรมปฏิปทาอันไม่รู้จักเก่านี้ เป็นธรรมอันผู้ปฏิบัติพึงเห็นเอง ไม่ขึ้นอยู่กับเวลา ควรเรียกกันมาดู พึงน้อมเข้ามาในตน เป็นธรรมที่ผู้รู้ทั้งหลายพึงรู้ได้เฉพาะตน วัปปะ อาสวะทั้งหลายอันเป็นไปเพื่อทุกขเวทนา จะพึงไหลไปตามบุรุษในกาลต่อไปเบื้องหน้า เนื่องมาแต่ฐานะใดเป็นเหตุ ท่านเห็นซึ่งฐานะนั้นหรือไม่ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า วัปปะ ท่านจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร คืออาสวะทั้งหลายเหล่าใดเกิดขึ้นเพราะอวิชชาเป็นปัจจัย เป็นเครื่องทำความคับแค้นเร่าร้อน เพราะการเกิดขึ้นแห่งวิชชา เพราะความสำรอกออกเสียได้หมดซึ่งอวิชชา อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำความคับแค้นเร่าร้อนเหล่านั้นย่อมไม่มี บุคคลนั้นย่อมไม่กระทำซึ่งกรรมใหม่ด้วย และย่อมถูกต้องซึ่งกรรมเก่าแล้วกระทำให้สิ้นไปด้วย หลักธรรมปฏิปทาอันไม่รู้จักเก่านี้ เป็นธรรมอันผู้ปฏิบัติพึงเห็นเอง ไม่ขึ้นอยู่กับเวลา ควรเรียกกันมาดู พึงน้อมเข้ามาในตน เป็นธรรมที่ผู้รู้ทั้งหลายพึงรู้ได้เฉพาะตน วัปปะ อาสวะทั้งหลายอันเป็นไปเพื่อทุกขเวทนา จะพึงไหลไปตามบุรุษในกาลต่อไปเบื้องหน้า เนื่องมาแต่ฐานะใดเป็นเหตุ ท่านเห็นซึ่งฐานะนั้นหรือไม่ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า